สวัสดีครับ ไทยต้องไม่ดีแตก ตอนนี้เรากำลังเข้าสู่จุดสำคัญ เข้าสู่จุดอ่อนของคนไทย ที่ลุงต้องบอกว่าเป็นจุดอ่อนของคนไทยนั้น หากท่านใดเป็นคอกีฬา จะเห็นจะรู้จะทราบดีว่านักกีฬาไทยเรานั้น เวลาทำแต้มดีมาตั้งแต่ต้น ทำได้ดีมาตลอดแต่เมื่อเวลาใกล้จะจบเกม ใกล้จะปิดแมตช์การแข่งขัน นักกีฬาไทยเรามักจะเสียสมาธิ ตรงนี้กูรูบางท่านบอกว่า สมาธิหลุดจากเกม เขาว่าสมาธินักกีฬาหลุดจากเกม เพราะบางคน กำลังเห็นภาพถ้วยใบใหญ่ บางคนเห็นเงินกองโต บางคนเห็นบรรยากาศการเฉลิมฉลองที่ยิ่งใหญ่ คือประมาท สรุปก็คือ ประมาท ไม่รักษาสมาธิให้ตลอดจนจบเกม และเมื่อเกิดพลาดท่าเสียที ตรงนี้ ยิ่งเตลิดเปิดเปิงไปกันใหญ่ การควบคุมโรคก็เช่นกัน เราทำได้ดีมาตลอด ไทยเราทำได้ดีอย่างน่าอัศจรรย์ใจมากๆคนญี่ปุ่นที่ว่าทั่วโลกยอมรับในเรื่องความมีระเบียบวินัย แต่เมื่อมาเจอกับสถานการณ์โรคในครั้งนี้ คนญี่ปุ่นกลับเสียอาการหลายครั้งหลายหนให้เราเห็น มันจึงเกิดการระบาดรอบสอง ซึ่งรุนแรงกว่ารอบแรก ไทยเราเสียอีก ที่เราทุกคนต่างไม่มั่นอกไม่มั่นใจในคนไทยเท่าใดนัก แต่เมื่อถึงเวลาที่ไทยจะต้องมีความสามัคคีต้องมีความกลมเกลียว ต้องมีระเบียบวินัย ไทยเรากลับทำได้ดี ทำได้ดีไม่น้อยกว่าใครๆในโลกนี้ ลุงพูด ได้อย่างเต็มปากเต็มคำว่า ไทยมีระเบียบวินัยและทำได้ดีที่สุดของโลก นี่ไม่ใช่เรื่องคุยโม้โอ้อวดเกินจริง แต่จากตัวเลขทางสถิติ ตัวเลขทางคณิตศาสตร์ ที่มันยากที่จะไปบิดเบือนความจริงได้ จากการเปรียบเทียบความสูญเสียของแต่ละประเทศที่เราเห็นที่เรารู้ มันแสดงออกชัดเจนว่าไทยเรานั้นทำได้ดีที่สุดในโลก ในวงการสนทนามีหลายคนบอกว่าให้จับตามองที่ จับตามองที่สิงคโปร์ให้ดี ตัวเลขในอนาคตจะดีกว่าของไทยในเรื่องการรักษา ตัวเลขการเสียชีวิตจะน้อยเมื่อเทียบกับ เมื่อถึงเวลาสิ้นสุดการระบาด เพราะประชากรสิงคโปร์นั้นได้รับเชื้อน้อยมาก ตัวเลขที่สูงนั้นล้วนมาจากแรงงานต่างด้าวเกือบทั้งสิ้น คนสิงคโปร์จริงๆติดเชื้อเพียงไม่กี่เปอร์เซ็นต์ เมื่ออยู่ในวัยทำงาน ด้วยที่เป็นแรงงาน ความแข็งแรงของร่างกายจะสูงกว่าคนในสูงอายุ และคนพวกนี้จะไม่มีโรคประจำตัว เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ต่างกับไทย ต่างกับไทยเรา ที่ต้องสูญเสียเพราะ เราติดเชื้อในกลุ่มผู้สูงอายุและติดเชื้อในกลุ่มของผู้ที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้ว ประกอบกับสิงคโปร์มีประชากรเพียง5ล้านกว่าคน เพราะฉะนั้น การป้องกันไม่ให้ระบาดในหมู่คนสิงคโปร์เองทำได้ง่ายกว่าไทย ที่มีประชากรเกือบจะ70ล้านคน และไทยเราต้องดูแลรักษาป้องกันทั้งประเทศ ตัวเลขที่ลดลงรายวัน อาจจะทำให้คนไทยคลายความวิตกกังวลลงไปมาก เริ่มจะมองหาความสุข เริ่มมีความอยาก หากเป็นเกมกีฬาไทยเราทำคะแนนนำโด่งมาตลอด จนใกล้จะปิดแมตช์ จนใกล้จะปิดเกมแล้ว ตอนนี้อย่าเพิ่งดีแตกครับ อย่าเพิ่งดีแตกกันนะครับ อดรนทนอีกนิด อดรนทนอีกนิด รอให้มันมีปิดเกมจริงๆเราค่อยชูมือค่อยกระโดดโลดเต้นแสดงความดีอกดีใจกัน มันคงอีกไม่นาน ขอให้มัน มีเชื้ออยู่บ้างก็เฉพาะในกลุ่มที่ไทยเรานำคนไทยกลับบ้าน ขอให้อยู่เฉพาะในกลุ่มของคนไทยเหล่านี้ ตรงอื่นหยุดการระบาดให้ได้ ถึงตอนนั้น ลุงเชื่อว่าไม่เกิน1 เดือน ไทยเราจะกระโดดโลดเต้น จะตีลังกาจะว่ากันอย่างไรก็เอาตามที่ถนัด แต่ เราให้มันจบเกม รอให้ไทยได้ปิดแมตช์จริงๆอีกไม่นานหรอกครับ อีกไม่นานหรอกครับ คงไม่เกิน1 เดือน เพียงแต่วันนี้คนไทยเราเลือกเองได้ว่าเราจะเห็นภาพควันไฟที่พวยพุ่งจากยอดเมรุ ทั้งวันทั้งคืนหรือเราอยากจะเห็นคนไทยกระโดดโลดเต้น ด้วยความดีอกดีใจ ในเวลาอีกไม่เกิน1 เดือนต่อจากนี้ คนไทยเลือกได้ แล้วเราจะเลือกอย่างไร ลุงก็กัดฟันทน กัดมันจนมึนไปทั้งหัว แต่ลุงก็ยังจะกัดมันให้แน่นยิ่งขึ้น ลุงอยากเห็นคนไทยยิ้ม อยากเห็นคนไทยหัวเราะ อยากเห็นคนไทยชอบอกชอบใจ ที่หันไปทางไหนก็มีแต่ การยิ้มให้กันหัวเราะให้กันตื่นเต้นดีใจยินดีที่ไทยสามารถปิดแมตช์การแข่งขันด้วยชัยชนะเป็นของคนไทย ซึ่งมันเร็วกว่าที่มันควรจะเป็น ลุงอยากเห็นภาพคนไทยสวมกอดกัน จับไม้จับมือกัน แสดงออกถึงความยินดี ลุงไม่อยากเห็นภาพในอีก1 เดือนข้างหน้านี้ที่คนไทยต่างสลดหดหู่ มองเห็นควันไฟบนยอดเมรุที่ตลบอบอวนไปทั่วทุกแห่งหนนั้น ลุงไม่อยากเห็น มองหน้าคนไทยก็เห็นแต่คราบน้ำตา เห็นแต่น้ำตาเห็นแต่ภาพคนไทยเศร้าหมอง เราไม่ต้องการเห็นภาพเหล่านั้น เราจะไม่เห็นภาพสลดนั้นเลยเพียงแต่ไทยเรา อดทนอีกนิดหนึ่ง ไม่ต้องอดทนมากกว่าแต่ก่อน แต่ขอให้อดทนเหมือนที่เคยทนได้ เราคนไทยก็จะไม่ต้องไปพบกับความสลดหดหู่เช่นที่ว่านั้น อย่าลืมนะครับ อย่าลืมนะครับ คนไทย อีก1 เดือน อีก1 เดือนเราจะหัวเราะและยิ้มให้กัน แสดงออกถึงการมีชัยชนะร่วมกัน อีก1 เดือน เราสัญญากันนะครับว่าเราจะไม่เห็นภาพอันน่าสลดหดหู่ เราจะไม่เห็นภาพคนไทยเศร้าหมอง ไม่เห็นภาพคนไทยหมดสิ้นทุกสิ่งทุกอย่าง แต่เราจะสัญญากันว่าเราจะเห็น คนไทยในอีก1 เดือนข้างหน้านี้ จะร่วมเฉลิมฉลองชัยชนะอันยิ่งใหญ่ของคนไทย รอวันประกาศชัยชนะด้วยกัน ถึงวันนั้น ลุงอาจจะกระโดดตีลังกาได้เหมือนเมื่อก่อนก็ได้ อดทนครับ ตอนนี้ใกล้ปิดเกมใกล้ปิดแมตช์ คนไทยทุกคนต่างลุ้น ลุ้นกันจนเหนื่อย ลุ้นกันตัวโก่งลุ้นกันจนแทบจะไม่หายใจ ลุ้นรอ รอ รอเสียงนกหวีดปิดเกมรอเสียงนกหวีดปิดแมตช์ ภาพแห่งความสุขของคนไทย ก็จะกึกก้อง โดยไม่ต้องนัดหมาย ลุงรอวันนั้น ลุงเชื่อว่าทุกคนก็รอวันนั้น สวัสดีครับ